สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้น้ำใสใจจริงกับผมแสนล่าพันตรนนท์ครับ อ่าอยู่ทุกๆวันทุกๆเวลาในโลกใบนี้กิจกรรมของคนของ ทุกๆอะไรทุกเพศทุกหมู่ทุกเหล่าทุกอาชีพเลยทีเดียวและทั้งในโลกครับก็จะมีกิจกรรมที่เรียกว่ากิจกรรมแห่งการที่จิตอาสากิจกรรมที่การจะเบิกบานกับเรื่องของการช่วยเหลือ บุคคลอื่นช่วยเหลือ สิ่งแวดล้อมช่วยเหลืออะไรก็ดูว่ากันว่าเหมือนกับอยู่ในโลกใบนี้แล้วเนี่ย เราจะทำอะไรกับโลกใบนี้ทำอะไรกับสังคมรอบข้างทำอะไรกับประชาชนคนไทยคนต่างชาติโอ้มากเลยครับยิ่งพูดไปก็ยิ่งกว้างและพูดไอไปมากๆก็ยิ่งลุ่มลึก แต่ทั้งหมดครับที่ผมเรียกว่านี่คือเรื่องของน้ำใสใจจริงคือเรื่องของความที่รู้สำนึกในการที่จะเอื้ออาเอื้ออาทรเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และมองเห็นให้ความสนใจให้ความเข้าใจกับคนอื่นครับ ผมนั้นมีโอกาสที่จะขัดเกลาตัวเองอยู่ตลอดก็ด้วยเรื่องทำกิจกรรมที่เรียกกิจกรรมในการช่วยเหลือคนอื่นก็เพราะว่าต้องการลดเห็นแก่ตัวครับผมมั่นใจว่าฝึกเรื่อยๆครับฝึกเป็นประจำประจำจนเป็นปกติน่าจะมีประโยชน์และวันนี้ครับในนามของ ที่เรียกว่าในนามของพุทธศาสนิกชนก็แล้วกันนะวันนี้ผมแสนล่าพันตรนก็มีกิจกรรมดีๆที่จะนำเสนอคือเรื่องของการที่เรานั้น ได้นับถือศาสนาทุกคนครับมีนับถือศาสนาหลายศาสนาแต่ถ้าทางศาสนาพุทธแล้วเนี่ยจะมี พิธีกรรมหนึ่งที่เรียกว่าการทอดพระแปบทอดพระป่าครับการทอดพระป่านั้นก็คือเรื่องของการที่เรานั้นไปเสียสละ ผมมีโอกาสได้ทำกิจกรรมโดยเฉพาะในช่วงที่จัดรายการน้ำใสใจจริงนั้นก็มีเพื่อนพ้องน้องพี่มากเลยทีเดียวครับต่อการที่จะได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นกับศาสนากับชุมชนกับสังคมอยู่ตลอดเวลา และกิจกรรมที่เราเห็นอยู่ตลอดนั้นก็คือกิจกรรมที่เรื่องเกี่ยวกับ ศาสนา มีโอกาสไปที่บ้านเรียกว่าบ้านอะไรฮะบ้านแก่งอยู่ที่เขาเรียกว่าบ้านบ้านแก่งอยู่ที่ ตำบลแม่ถอดอำเภอเถินจังหวัดลำปางผมนี่มีโอกาสขึ้นเหนือบ่อยครับและชื่อผมนั้นก็เหมือนกันครับว่าแม้หลายๆคนนั้นบอกว่าเอ๊ะคนเหนือหรือเปล่าเปล่าครับผมนั้นมีโอกาสได้รับชื่อเนี่ยตั้งมาจากผู้ที่เรียกว่าเป็นถือว่าเป็น พระอริยสงฆ์องค์หนึ่งที่บอกว่าต้องชื่อแสนล่าแสนก็แปลว่ามากกว่าหมื่นล่าก็แปลว่าโลกหรือพื้นดินแบบเหมือนกันครับทำให้ผมนั้นท่องโลกจริงๆและที่ผมไปที่บ้านที่เรียกว่าบ้านแก่งนี้ก็คือเรื่องของการที่มีโอกาสได้ ไป ไปกับเรียกว่าญาติผู้ใหญ่จะไปทอดผ้าป่ากันแต่ไปคราวนี้ง่ายเรียบและสเบิกบานสบายอกสบายใจก็มีอะไรฮะมีเขาเรียกว่า อ่ามีสิ่งหนึ่งที่เขาปกติเขาจะถวายเทียนกันนะเทียนเขาเรียกว่าจำนำพรรษาแต่คราวนี้ถวายหลอดไฟเพราะทราบว่าที่ไปที่ที่จะไปที่คือเป็นผู้ที่จะกำลังริเริ่มที่จะ ทำเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมน่านะมีพระสงฆ์นะมีแต่ว่าทราบว่าพระสงฆ์นั้นไปไปทุดงอยู่ในวัดก่อนที่จะเข้าพรรษามาก็เลยไม่เจอพอไม่พบนั้นขณะที่เข้าไปโอ้โห แม่ไป สนทนากับ ก็เรียกว่าสนทนากับผู้ที่มีอะไรมีส่วนเกี่ยวร้อยกับที่สำนักเนี่ยแหละฮะนะสำนักนี้ปรากฏว่าประชาชนนั้นรวมตัวกันที่จะปฏิบัติในภารกิจของการที่ใช้ประชาชนต่อการที่จะใช้ศาสนานำใช้เรื่องของกิจของกิจที่เรียกว่ากิจแห่งการเสียสละนำอะไรล่ะครับก็ไปถึงนั้นก็มีเห็นวิวสวยก่อนละหมายทุกคนจะบอกว่าต้องตั้งให้วิวสวยไว้ก่อนวิวสวยคือทำเลที่ดูแล้วอยู่ในยุทธภูมิที่ น่าที่จะปลีกวิเวกและสามารถที่จะสงบสติและสมาธิอาว่ากันแล้วแต่ แล้วแต่เรียกว่าแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่าสิ่งที่ว่าแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความถนัดและแต่ความที่เรียกว่ามีความตั้งอกตั้งใจที่จะปฏิบัติงานปฏิบัติธรรมอย่างไรก็เลือกแล้วต่อกันครับแล้วไปที่นี่นั้นทำให้ผมเห็นสิ่งหนึ่งครับคือการที่ประชาชนนั้นถ้ามาทางนี้ครับไม่ว่าสมอบายมุขนะเรียกเรียกยาเสพติดแล้วมาหลอมรวมกันทำจิตที่ดีรักธรรมชาติรักป่ารักน้ำรักคนและรักทุกๆอย่างที่จะทำให้เราอยู่อย่างสันติสุขครับแม่นี่แหละครับพอจากนั้นแม่ไปดูนี่ก็มีกิจกรรมอย่างนี้และ ท่านครับ ผมนั้นไม่หยุดยั้งกันนั้นหลังจากที่มาที่นี่แล้วกล้องตัวหนึ่งกับนะความเพลิดเพลินและเบิกบานใจต่อการที่ทำกิจกรรมและเก็บภาพเหล่านี้มาที่ให้กับท่านผู้ชมได้ชมอยู่ตลอดนั้นก็คือเรื่องของการทำเรื่องของสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าน้ำใสใจจริงน้ำแห่งการที่เบิกบานจากใจมองง่ายสว่างไสวและแหม ผ่องบริสุทธิ์จริงๆอย่างนี้ครับ นั้นผมก็ขึ้นไปต่อ <laughs> แม่ตอนนี้คราวนี้ครับเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่ผมจากอำเภอศรีราชาและเป็นญาติญาติกันมาจากกรุงเทพก็มีจากชลบุรีก็เยอะเราไปกันที่ไหนครับโน่นตรงดิ่งไปที่ อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนครับคราวนี้ก็นี่แหละแม่ไปเก็บภาพครั้งที่ผมเก็บภาพนั้นก่อนที่จะไปถึงพิธีกรรมที่จะเข้าไป เรียกว่าไปทำทอดผ้าป่าแล้วก็มีกิจกรรมหนึ่งครับก็เรียกว่าสร้างสิ่งหนึ่งที่สร้างความมั่นคงมั่นคงและมั่นใจกับตัวเราเองก็คือเรื่องของ ศาสนาออกมาไปแล้วครับคราวนี้ก็ไปที่ที่อะไรเรียกว่าสิ่งที่เชื่อมั่นและศรัทธาว่าจะทำให้ นะเรานั้นเมื่อได้ประพฤติปฏิบัติและได้มี การที่นอบน้อมมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่านอบและการเชื่อเชื่อโดยโดยมั่นอกมั่นใจว่าทำสิ่งนี้แล้วจะทำให้จิตใจเรานั้นดีจิตใจนั้นเสียสละจิตใจนั้นเบิกบานจิตใจแห่งสว่างไสวอย่างนี้ครับก็ไปอย่างที่ว่าไว้ไป กิจกรรมอย่างนี้ไปเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะเหมือนกับว่า ไปเติมเต็มกับกิจกรรมที่จะเจอต่อไป ผมนั้นพอพันหลังจากที่ไปเก็บภาพกิจกรรมการกระทำที่ดีๆสำหรับพุทธศาสนิกชนนี่เป็น พรรคพวกที่มาจากชลบุรีที่ผมเรียกว่ากลุ่มศรีราชารักชาติทุกครั้งครับกลุ่มนี้นั้นทำเพื่ออะไรเพื่อ มวลชนเพื่อชุมชนและขยายไปถึงเรื่องถ้าเป็นภาพส่วนรวมก็จะต้องการเลยทีเดียวจากนั้นครับนี่เป็นเก็บภาพรายละเอียดเล็กๆนะสำหรับการตั้งกองผ้าป่านี่เป็นมุมเล็กๆนะน่ารักน่ารักแต่เบิกบานในใจแต่ยิ่งใหญ่ในพลังของการที่จะเสียสละ พลังศรัทธาที่ยิ่งใหญ่จริงๆเพราะว่า เรานั้นเชื่อมั่นว่ายิ่งให้ไปยิ่งได้มายิ่งทนุบำรุงสิ่งที่เป็นเรื่องของพลังศรัทธาสิ่งที่ไปบำรุงและ ตั้งมั่นอยู่การที่จะอยู่ยั้งให้ความมั่นคงกับเรื่องของ การใช้ศาสนาเป็นเกาะกำบังต่อการที่จะลดละเลิกสิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะไม่สมกับชีวิตเรื่องของอบายมุขที่ผมเล่ามาตลอดวันนี้ครับอบายมุขแรงเหลือเกินในยุคหลงโลกาภิวัตน์เราก็เห็นอยู่ว่าหลอกล่อให้คนนั้นอยู่ในสิ่งที่อำนวยความสะดวกสบายจนพลั้งเผลอแล้วก็ พลั้งเผลอไม่พอเผลอเรอที่จะตะครุบเหยื่อในการที่จะสร้างแต่สิ่งที่บำรุงปรนเปรอ เป็นเรื่องราวที่แม่ผมบอกว่าบางครั้งนั้น การที่จะปฏิบัติตัวปฏิบัติตนให้อยู่ในกรอบของความถูกต้องดีงามนั้น ต้องใช้อะไรฮะใช้พละกำลังมากเลยทีเดียวผมนั่งตั้งหลักอยู่ตลอดว่าหลักคิดและหลักธรรมว่า ทำดีดีทำชั่วชั่วคิดอย่างนี้ครับและการโกรธเนี่ยมีมากก็พยายามข่มข่มโกรธโกรธด้วยการที่ไม่โกรธและอยู่กับความโกรธอย่างละมุมละม่อมนี่อย่างนี้จริงๆและกิจกรรมที่ผมมีโอกาสได้สัมผัสนั้นผมจึงพยายามที่จะเก็บภาพดีๆและหลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นภาพที่แรงๆและความไม่ถูกต้องเรื่องของความขัดแย้งเนี่ยก็พยายามที่จะไม่เอาเข้ามาแต่จะเอาเรื่องราวที่เป็นเรื่องของความประทับใจเรื่องของจิตอาสาเรื่องของการให้ ที่ผมบอกตลอดครับว่ายิ่งให้ไปยิ่งให้ได้มาได้ทั้งอะไรได้ทั้งอารมณ์ที่ดีเบิกบานได้ทั้งจิตที่จะเป็น จิตที่สามารถทำให้เรานั้นเป็นอานิสงส์แห่งการที่ทำให้เรานั้นมีความเพลิดเพลินเบิกบานและสุขใจสุขกายสู่กระบวนการที่เรียกว่าอิ่มเอิบกายอิ่มเอิบใจอย่างนี้ครับฉะนั้น ไม่ว่าผมนั้น นะไปที่ไหนก็พยายามจริงๆครับที่จะ ลดตัวตนของตนเองด้วยการที่จะ รู้จักการอยู่อย่างปกติกินง่ายอยู่ง่าย และสามารถที่จะเป็นที่พอที่จะเป็นพึ่งพากับคนอื่นได้บ้างและขณะเดียวกันก็ให้ให้เกียรติให้ความสำคัญกับคนรอบข้างโดยเฉพาะผมมองตลอดว่ามงคลสามสิบแปดนั้นจะพูดถึงเรื่องของการคบคนเรื่องของการมีเพื่อนเรื่องของการที่จะสิ่งหนึ่งเขาเรียกว่าสังคมดีนั้นไม่มีขายต้องร่วมกันสร้าง การมีมิตรดีสหายดีเป็นสิ่งที่โอ้เกิดมาชาตินี้ยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดครับนอกจากสุขภาพกายต้องแข็งแรงพลานามัยสมบูรณ์แล้วต้องมีสังคมดีมีชุมชนดีมีคนดีรอบๆสร้างกันอย่างนี้ครับไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะหมดอะไรฮะหมดแรงไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่จะหมดพละกำลังไม่รู้ว่าวันหนึ่งเราจะถดถอยไปเท่าไหร่ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่วันนี้ณวันนี้โอกาสนี้บอกว่า เรานั้น ทำในสิ่งที่เราพึงพอใจเรานั้นทำในสิ่งที่เราทำแล้วเพลิดเพลินนี่คือหน้าที่แห่งความเสียสละที่พยายามที่จะฝึกตลอดฝึกให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น และขณะเดียวกันนั้นก็พยายามที่จะถอยห่างกับเรื่องของการที่จะเอารัดเอาเปรียบถอยห่างในเรื่องของการที่จะเห็นแก่ตัวค่อยๆถอยไปไม่รู้เมื่อไหร่ครับ ไม่พูดอย่างเดียวนะครับนะท่านสมณโพธิรักษ์ที่ผมนั่นกราบท่านและท่านตั้งชื่อผมด้วยว่าแสนล่าเนี่ย นะผมท่านจำท่านตลอดว่าไม่รอไม่หวังแต่เราทำ อย่างนี้สิครับและอีกส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของคำว่าอหิงสา แม่ตัวนี้เห็นพูดกันเยอะมากเลยทีเดียวผมนั้น ชอบและก็ประทับใจใน เรื่องราวชีวประวัติของมหาตมะคานธีคนอินเดียคนนี้อ่านทีไรก็เพลิดเพลินทุกครั้งเพราะว่า คำว่าอหิงสานั้นแหมก็คือการที่เรียกว่าการกล้าหาญนะครับไม่ใช่คนขี้ขลาดก็บอกคนอหิงสาคือนิ่งๆขี้ขลาดไม่ใช่ นะคือการที่เรากล้าหาญต่อการที่จะใช้ความนี่เรียกว่าใช้ความสงบ ใช้ความอดทนใช้ความ ตั้งมั่นได้อย่างดีครับและอย่างหนึ่งครับที่ผมนั้น ต้องบอกว่าเอามาอ่านเรื่อยๆคอยจะเผลอเรออยู่เรื่อยเลยก็คือเรื่องของที่มหาตมะคานธีเขียนไว้ข้างล่างนิดหนึ่งครับบอกว่า นะ ถ้าเรานั้นนะ ไม่ละอายนะเขาเรียกว่าไม่ละอายเป็นสิ่งที่น่าละอายอย่างยิ่งถ้าเราไม่สามารถที่จะ เรียกว่าไม่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองนี่แม่ก็พูดตรงๆก็คือเรานั้นนะถ้าไม่ยอมรับความผิดพลาดของตนเองนั้นถือว่าเป็นเรื่องน่าละอายที่สุดเลยทีเดียวนั่นนั่นตัวเองจะยอมผิดพลาดก็ขอยอมรับครับทุกครั้งเลยทีเดียวไม่มีคำว่าจะดื้อดึงเลยทีเดียวและเรื่องนี้ครับผมนั้นก็มีภาพกิจกรรมต่อมานอกจากทอดผ้าป่าแล้วก็อย่างที่ว่าไว้ครับเป็นภาพเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เพิ่งไปมาเป็นภาพที่เป็นมวลหมู่เพื่อนพ้องน้องพี่ของผมเองร่วมอุดมการณ์เรื่องของการเสียสละ คำว่าเครือข่ายศรีราชารักชาติคำว่ารักชาตินี่ผมต้องขอยืนยันว่าผมแปลเจตนาของกลุ่มหรือที่เรียกว่าชมรม ศรีราชารักชาตินั้นคำว่ารักชาติตัวนี้คือเรื่องของการเสียสละครับผมพูดตรงๆเลยทีเดียวเพราะนั่งนึกแล้วเนี่ยเขานั้นไปกิจกรรมในการดูแลกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันในกลุ่มของสมาชิกก่อนนะมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันมีการที่เรียกว่ามีการหาทั้งแรงกายแรงใจและแรงทรัพย์ มีเมื่อไรทำทันทีมีเมื่อไรไปเก็บไว้กองกลาง ที่คล้ายๆกับสันติอโศกที่เรียกว่าสาธารณโภคีเลยทีเดียวครับนี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆของกลุ่มเล็กๆมาประมาณเนี่ยนะหลักสิบหลักร้อยก็เริ่มกันแล้วล่ะจากนั้นทำอะไรครับเขาก็ไปอย่างนี้ฮะไป สิ่งหนึ่งที่เรียกว่าไปแสดง ความจงรักภักดี ผมเชื่อมั่นครับว่าคนเรานั้นถ้าขาดถึงสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจเริ่มต้นใกล้เคียงก็คือคุณพ่อคุณแม่ครับนะเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวเลยว่านี่แหละคือที่เป็นเรียกว่าพระในบ้านของเรา นอกจากนั้นครับขยายไปชุมชนใหญ่ขึ้นก็คือสถาบัน สถาบันที่ยิ่งใหญ่คือสถาบันชาติ คือสถาบันที่เป็นสังคมทั้งหมดเป็นเพื่อนพี่เป็นพี่เป็นน้องกันทั้งชาติจากนั้นจะมีศาสนาสถาบันศาสนาเราต้องมีศาสนาผมเชื่อมั่นว่า หลายหลายคนนั้น สัมผัสศาสนาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเล่าแต่เปลี่ยนแล้วนั้นไม่ใช่ทำให้ตัวเองด้อยไม่ทำตัวเองนั้นตกอยู่อบายมุขแต่การที่มีศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียวสำหรับการที่เราเกิดเป็นมนุษย์นี้ขาดตัวนี้หนักครับ ผมให้ความสำคัญกับเรื่องของการดูแลสุขภาพเป็นระดับต้นๆเลยทีเดียวครับเพราะมีความเชื่ออย่างที่เรียกว่าอย่างจริงจังก็คือเรื่องของสุขภาพเพราะมีคำบอกว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับฉะนั้นนั่นคือทำให้ผมนั้นต้องให้ความสนใจเรื่องสุขภาพและพลานามัย ผมเชื่อมั่นครับว่าถ้าสุขภาพดีมีพลานามัยที่สมบูรณ์นั่นคือจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะพัฒนาไปในทุกๆมิติได้ครับ
พัดนอกจากเป็นพิธีกรจัดรายการแล้ว พัดยังมีกิจกรรมยามว่างของพัดก็คือช่วยประเทศชาติบ้านเมืองในกิจกรรมต่างๆ พัดก็ยังมีเวลาที่ต้องรักษาสุขภาพร่างกายของพัดด้วยค่ะ
การทำงานแต่ละครั้งนะคะพลอยต้องใช้เวลานานมาก ต้องใช้ความอดทนทั้งกายทั้งใจ เพราะว่างานแต่ละชิ้นน่ะต้องใช้สมองด้วย ที่สำคัญคือว่าสุขภาพร่างกายเป็นเรื่องสำคัญพลอยจะต้องอยู่กับมันทั้งวัน มันก็เลยจะต้องดูแลตัวเองให้เยอะหน่อย กับสภาพร่างกายที่นับวันก็ยิ่งโรยราโรยรา อายุก็มากขึ้นด้วยอย่างนี้ก็ต้องดูแลกันให้เยอะค่ะ
คนเราเนี่ย เอ่อเกิดการเสื่อมของข้อกระดูกไปตามวัย
ใช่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 
ยิ่งอายุมากขึ้นนะคะ เซลล์ในร่างกายไม่สามารถผลิตเซลล์ใหม่ได้อีกแล้ว
ใช่ อื
ฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเครื่องจักรอะค่ะ
ม
ใช้นานไปมัน่ก็ต้องมีสึกมีหลอมีเปราะ
ใช โอ้ใช่ใช่เลย
ฉะนั้นเนี่ยเรามามองกันก่อนว่าร่างกายคนเราเนี่ยกระดูกสันหลัง กระดูกข้อต่อเป็นเรื่องสำคัญมาก
ค่ะ
จริงๆแล้วตัวที่เราจะเอามาดูกันวันนี้ที่กิ๊บเอามาให้ดูเนี่ยจริงๆหนึ่งเนี่ยอยากให้คนไทยสุขภาพดี
ค่ะ
ตัวนี้กิ๊บขอบอกไว้เลยว่ามันป้องกัน
ป้องกัน
ใช่ คนเราเนี่ยก่อนที่มันจะเกิดต้องป้องกัน
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าป้องกันตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยคิดว่าต่อไปเนี่ยสุขภาพดี สุขภาพกายดีสุขภาพจิตก็ดี
อืม ใช่ ค่ะ
ที่กิ๊บเอามาเสนอวันนี้คือเอาเอาเอาที่ว่าคนไทยเป็นกันเยอะ
เป็นกันเยอะค่ะ
ค่ะ ก็คือหนึ่งจะช่วยพยุงกล้ามเนื้อส่วนหลัง แล้วก็ข้อต่อไขกระดูกลดแรงเสียดทานมันทำให้รู้สึกดีจริงๆนะพี่พัฒน์
อืม
มีปัญหาเรื่องดินทำให้พืชไม่สมบูรณ์ ผลิตภัณฑ์ ห้า ถัง สัตว์ช่วยพืช สร้างคุณค่าทางอาหาร ปรับค่าดินให้สมดุลกับพืช ประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับเกษตรกร ใช้ผสมได้ทั้งปุ๋ยหมักและปุ๋ยเคมี
ใส่ห้าถังประหยัดปุ๋ย ประหยัดปุ๋ย ประหยัดปุ๋ย ห้าถังดีจริงๆห้าถังดีจริงๆห้าถังดีจริงๆ
ห้าถังสัตว์ช่วยพืช
เพียงแค่เอื้อมจากหาดตะวันรอน ใช้เวลาเดินทางเพียง สิบ นาทีจากพัทยา คือที่ตั้งของโครงการบ้านไทยลานนาพัทยา โครงการบ้านไทยคุณภาพที่เลือกสรรวัสดุอย่างดีมาใช้ในการก่อสร้าง พบบ้านไทยที่บรรจงออกแบบโดยเน้นความเป็นอยู่สบาย มีฟังก์ชันที่ตอบสนองวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว พรั่งพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่คุณต้องการ สำหรับบ้านไม้ไทยตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์สไตล์ลานนา และชุดครัวสุดหรูจากเตก้าพร้อมเข้าอยู่ มั่นใจกับระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และ ซี ซี ที วี รอบโครงการ หากนิยามของคำว่าบ้านของคุณเป็นมากกว่าแค่ที่อยู่อาศัย พบกับโครงการบ้านไทยลานนาพัทยา The Aesthetic Lana Home Living
วันนี้ครับผมมีโอกาสดีจริงๆดีอะไรล่ะครับดีในการที่ได้มากับเพื่อนพ้องน้องพี่นามว่ากลุ่มศรีราชารักชาติมาทำไมครับมาในทำในฐานะของพระสงฆ์นิกรคนไทยทั้งชาติมาทำอะไรดีล่ะก็เรียกว่าวันนี้เราเป็นข้าของแผ่นดินเราจึงต้องกตัญญูกับแผ่นดินกตัญญูกับสถาบันกษัตริย์เสียสละและทำในสิ่งที่เป็นเรื่องราวของการที่เป็นตำนานเล่าขานว่าเรานั้นเป็นสิ่งหนึ่งครับในการที่จะต้องทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับบ้านกับเมืองและกับสถาบันโดยเฉพาะสถาบันกษัตริย์ครับแม่ นี่แหละครับที่ผมบอกว่าทุกๆครั้งเลยทีเดียวว่าถ้ามีโอกาสได้ไปอะไรได้รับทราบว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนหรือแม้แต่กลุ่มบุคคลที่แสดงถึงความจงรักภักดีแสดงถึงการเรียกว่าการแสดงถึงจิตอาสาจิตที่มองเห็นแต่ประโยชน์ส่วนรวมที่ ทำหน้าที่แห่งการที่จะช่วยกันนะรักษาสิ่งที่ดีงามให้กับบ้านเมืองของเรากับชุมชนของเราสังคมเราชาติเราอย่างนี้สิครับไม่รีรอเลยทีเดียวสำหรับแสนล่าพันธนนท์สำหรับการเก็บภาพที่ยิ่งใหญ่และเป็นภาพแห่งความทรงจำที่ต้องรับไว้และประทับใจอย่างไม่รู้ลืมเลยทีเดียว นี่ครับสิ่งทุกๆอย่างที่ท่านเห็นนี้ ผมนั้น ตั้งตัวตั้งตนมาอยู่ตรงบัดนี้ว่า เรานั้น ต้องทำหน้าที่ที่ ในเรื่องราวของการที่พัฒนา พัฒนาทั้งกายพัฒนาทั้งใจสู่การพัฒนารอบแห่งการที่จะช่วยเหลือคนอื่น เราเติมเต็มด้วยความร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงเติมเต็มด้วยจิตใจที่อยู่ในกรอบแห่งศีลธรรมกรอบแห่งการที่เข้าใจถึงเรื่องของการ จิตแห่งการเสียสละเรื่องของคุณธรรมเหล่านี้ครับเราต้องล้อมไปเรื่อยๆอย่างที่ว่าไว้ตลอดครับว่า เรานั้นต้องทำ และต้องปฏิบัติ รู้อย่างเดียวไม่พอคิดอย่างเดียวไม่สมบูรณ์ต้องทำและมั่นใจว่าทำแล้วต้องให้ความ ถูกต้องดีงามเกิดขึ้นในสังคมและนั่นคือน้ำใสใจจริงของเราให้กับคนอื่นครับวันนี้รายการน้ำใสใจจริงผมแสนล่าพันตนนท์ลาท่านผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับ ผมให้ความสำคัญกับเรื่องของการดูแลสุขภาพเป็นระดับต้นๆเลยทีเดียวครับเพราะมีความเชื่ออย่างที่เรียกว่าอย่างจริงจังก็คือเรื่องของสุขภาพเพราะมีคำบอกว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับฉะนั้นนั่นคือทำให้ผมนั้นต้องให้ความสนใจเรื่องสุขภาพและพลานามัย ผมเชื่อมั่นครับว่าถ้าสุขภาพดีมีพลานามัยที่สมบูรณ์นั่นคือจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะพัฒนาไปในทุกๆมิติได้ครับ
พัดนอกจากเป็นพิธีกรจัดรายการแล้ว พัดยังมีกิจกรรมยามว่างของพัดก็คือช่วยประเทศชาติบ้านเมืองในกิจกรรมต่างๆ พัดก็ยังมีเวลาที่ต้องรักษาสุขภาพร่างกายของพัดด้วยค่ะ
การทำงานแต่ละครั้งนะคะพลอยต้องใช้เวลานานมาก ต้องใช้ความอดทนทั้งกายทั้งใจ เพราะว่างานแต่ละชิ้นน่ะต้องใช้สมองด้วย ที่สำคัญคือว่าสุขภาพร่างกายเป็นเรื่องสำคัญพลอยจะต้องอยู่กับมันทั้งวัน มันก็เลยจะต้องดูแลตัวเองให้เยอะหน่อยกับสภาพร่างกายที่นับวันก็ยิ่งโรยราโรยราอายุก็มากขึ้นด้วยอย่างนี้ก็ต้องดูแลกันให้เยอะค่ะ
คนเราเนี่ย เอ่อเกิดการเสื่อมของข้อกระดูกไปตามวัย
ใช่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 
ยิ่งอายุมากขึ้นนะคะ เซลล์ในร่างกายไม่สามารถผลิตเซลล์ใหม่ได้อีกแล้ว
ใช่ อื
ฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเครื่องจักรนะคะใช้นานไปมัน่ก็ต้องมีสึกมีหลอมีเกาะ
ม ใช โอ้ใช่ใช่เลย
ฉะนั้นเนี่ยเรามามองกันก่อนว่าร่างกายคนเราเนี่ยกระดูกสันหลัง กระดูกข้อต่อเป็นเรื่องสำคัญมาก
ค่ะ
จริงๆแล้วตัวที่เราจะเอามาดูกันวันนี้ที่กิ๊บเอามาให้ดูเนี่ยจริงๆหนึ่งเนี่ยอยากให้คนไทยสุขภาพดี
ค่ะ
ตัวนี้กิ๊บขอบอกไว้เลยว่ามันป้องกัน
ป้องกัน
ใช่ คนเราเนี่ยก่อนที่มันจะเกิดต้องป้องกัน
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าป้องกันตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยคิดว่าต่อไปเนี่ยสุขภาพดี สุขภาพกายดีสุขภาพจิตก็ดี
อืม ใช่ ค่ะ
ที่กิ๊บเอามาเสนอวันนี้คือเอาเอาเอาที่ว่าคนไทยเป็นกันเยอะ
เป็นกันเยอะค่ะ
ค่ะ ก็คือหนึ่งจะช่วยพยุงกล้ามเนื้อส่วนหลัง แล้วก็ข้อต่อไขกระดูกลดแรงเสียดทานมันทำให้รู้สึกดีจริงๆนะพี่พัฒน์
อืม